สวัสดีครับมาเจอกับครูอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะครับ คราวนี้ ในคาบนี้เราจะพูดถึงอะไรกันคราวที่แล้วเราพูดถึงการสร้างตารางแจกแจงความถี่แล้วใช่ไหมครับขั้นแรกเราหาพิสัยใช่ไหมครับ ขั้นที่ 2 หาความกว้างหรือจำนวนชั้น จากความสัมพันธ์ที่ว่าความกว้างเนี่ยเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น ส่วนหลักการปัด พอจำได้นะครับก็คือปัดตามความละเอียดของข้อมูล ก็คือถ้าหารลงตัวก็บวก1ไปตามความละเอียดที่สุดของมัน หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเป็นทศนิยมเป็นเศษมากกว่านั้นก็ปัดขึ้นตามความละเอียดของข้อมูล ไม่มีปัญหาเนาะต่อมาเราก็นำมาเขียนอันตรภาคชั้นเริ่มจากค่าน้อยสุดแล้วก็จำวิธีโกงได้ไหมก็คือเอาความกว้างเนี่ยบวกเข้าไปในอันแรกเลยแล้วค่อยถอยหลังกลับไปมันก็จะง่ายขึ้น สุดท้ายนับรอยขีดด้วยความระวังโอเคนะครับ ตัวอย่างคราวที่แล้วเนาะอย่างเช่นข้อมูลคราวที่แล้วนะที่เราหาพิสัยว่าพิสัยเป็น45แล้วเราก็เอา45เนี่ยมาหาความกว้างหรือจำนวนชั้นซึ่งโจทย์ให้จำนวนชั้นเราก็จับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นได้เป็น 5.625 แล้วก็เหมือนเดิมข้อมูลเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเราก็เลยปัดความกว้างเนี่ยเป็นจำนวนเต็มก็คือ6แล้วเราก็นำมาเขียนอันตรภาคชั้นในแบบต่างๆทั้งเขียนขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่างและการเขียนแบบอสมการ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกัน วันนี้เราจะมาเจอโจทย์ปัญหาที่เราอาจจะเจอในหนังสือหรือสมุดต่างๆนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจากข้อมูลเกรดเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมด40คนฟังตามนะครับแล้วก็จดตามลงไป 4.00 1.85 2.45 3.59 3.68 3.72 4.00 1.23 2.59 3.89 3.97 2.98 3.12 3.54 2.13 1.00 2.15 1.23 3.45 3.21 2.55 3.81 3.69 4.00 1.00 1.49 3.56 2.99 3.87 1.59 2.89 2.98 3.65 1.22 3.79 2.14 3.47 1.98 2.62 และ 3.00 โอเคนะครับ จดข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้เขามี 3 คำถาม คำถามแรกคือพิสัยของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่ เราอาจจะเขียนแค่คำว่าพิสัย เครื่องหมายคำถามก็ได้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อหาพิสัยนะ 2. หากต้องการสร้างตารางแจกแจงความถี่จำนวน 6 อันตรภาคชั้น แต่ละอันตรภาคชั้นกว้างเท่าไหร่ เราอาจจะเขียนโจทย์จดแค่ว่า 6 อันตรภาคชั้น ความกว้าง เครื่องหมายคำถามก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นโน้ตของเราเนาะเราเขียนยังไงก็ได้ อันที่ 3 หากต้องการให้อันตรภาคชั้นแรกเป็น x มากกว่าเท่ากับ 1.00 น้อยกว่า 1.40 เมื่อ x แทนเกรดของนักเรียน และให้ความกว้างของอันตรภาคชั้นของทุกชั้นเท่ากัน ตารางแจกแจงความถี่นี้จะมีทั้งสิ้นกี่อันตรภาคชั้น เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เราอาจจะเขียนได้แค่ว่า x มากกว่าเท่ากับ 1.00 น้อยกว่า 1.40 คืออันตรภาคชั้นแรก แล้วก็โยงไปว่ากี่อันตรภาคชั้นกันแน่นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจดโจทย์ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูคำถามข้อแรก พิสัยของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่ นักเรียนช่วยครูดูหน่อยครับ ข้อมูลชุดนี้สูงสุดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เป็น 4.00 ข้อมูลที่น้อยที่สุดก็คือ 1.00 ก็เลยจับ 4.00 ลบ 1.00 พิสัยของข้อมูลชุดนี้ก็เลยกลายเป็น 3.00 นะครับ ต่อมานะ เขาถามต่อมาว่าหากต้องการสร้างตารางแจกแจงความถี่ 6 อันตรภาคชั้น แต่ละอันตรภาคชั้นกว้างเท่าไหร่ จากสูตรนะครับ จากความสัมพันธ์ที่ว่าความกว้างเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น แล้วเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับ จากข้อที่แล้วว่าพิสัยเนี่ยคือ 3.00 เพราะฉะนั้นความกว้างก็เลยจับ 3.00 หารด้วย 6 ก็เลยจะได้เป็น 0.50 แต่ข้อมูลของเราเนี่ยความละเอียดทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ข้อมูลของเราความละเอียดเนี่ยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับ การเป็น 0.50 นี่มันพอดีตำแหน่งจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราบวก 1 เข้าไปในตำแหน่งที่ละเอียดที่สุดคือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราใช้จริงความกว้างที่เราต้องใช้ก็คือ 0.51 โอเคนะครับ ข้อที่ 3 หากต้องการให้อันตรภาคชั้นแรกเป็น x มากกว่าเท่ากับ 1.00 น้อยกว่า 1.40 คำถามคือจะมีกี่ชั้น เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์ก่อน จากอันแรกเนี่ย ถ้าเกิดใครบางคนที่ทำจนคล่องแล้ว เราก็อาจจะตอบได้เลยว่า อ๋อ ความกว้างเนี่ยเป็น 0.40 แต่ถ้าเกิดใครยังมองไม่ออกไม่เป็นไร อ่ะ x มากกว่าเท่ากับ 1.00 น้อยกว่า 1.40 มันเริ่มตั้งแต่ 1.00 ใช่ไหมครับ สิ้นสุดที่อะไร สิ้นสุดที่ 1.39 เพราะฉะนั้นครูสมมุติชั้นที่ต่ำกว่าก็คือใดๆก็ไม่รู้แหละแต่สิ้นสุดที่ 0.99 กับชั้นต่อมาก็คือ 1.39 ใช่ไหมครับชั้นต่อมาก็เลยเป็น 1.40 ถึงใดๆก็ไม่รู้ คราวนี้เราต้องการหาความกว้างเราหาขอบบนและขอบล่างขอบล่างเราก็ใช้ 0.99 ของชั้นลอยที่ครูสมมุติขึ้นมา บวกกับ 1.00 หาร 2 กลายเป็น 0.995 แล้วก็ขอบบนครูก็จะ 1.39 บวก 1.40 หาร 2 กลายเป็น 1.395 เพราะฉะนั้นความกว้างเลยจับขอบบนลบขอบล่าง ก็เลยจับ 1.395 เนี่ยลบ 0.995 ได้กลายเป็น 0.4 โอเคนะครับหลังจากเราได้ความกว้างแล้วเป็น 0.4 นะครับจากความสัมพันธ์ที่ว่าความกว้างเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นเนี่ยเราก็เลยได้ว่าเป็น 0.4 เท่ากับ 3.00 คือพิสัยเนี่ยหารด้วย n เมื่อ n แทนด้วยจำนวนชั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราแก้สมการเนี่ยเราจะได้ว่า n เนี่ยเท่ากับ 7.5 แต่คำถามคือข้อมูลของเราเนี่ยความกว้างเนี่ยเรานับเป็นจำนวนเต็มจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือปัดทศนิยมเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มซะ และในการปัดก็คือปัดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นเลยตอบได้ว่าตารางแจกแจงความถี่เนี่ยจะมีทั้งสิ้น 8 อันตรภาคชั้น โอเคนะครับถ้างั้นเราไปต่อตัวอย่างที่ 2 ถ้าจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆจำนวน 56 หมู่บ้าน โดยที่หมู่บ้านที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดต่างกับหมู่บ้านที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดอยู่ 490 คน ตรงนี้เน้นย้ำนะครับน้อยกว่ามากสุดอยู่ 490 คน โจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้พิสัยเป็น 490 จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาหา 2 ข้อ ข้อแรก ถ้าต้องการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่ม โดยมีจำนวน 7 อันตรภาคชั้น จงหาว่าแต่ละชั้นกว้างเท่าไหร่ พูดง่ายๆข้อแรกเขียนง่ายๆคือ7ชั้นจะได้ความกว้างเท่าไหร่ ข้อ2นะครับถ้าอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงสุดเป็น x มากกว่าเท่ากับ 1,100 น้อยกว่า 1,240 เมื่อ x แทนจำนวนประชากร จะสร้างตารางแจกแจงความถี่ได้กี่อันตรภาคชั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกเหมือนเดิมนะครับน้อยกว่ามากสุดอยู่ 490 หมายความว่าพิสัยเป็น 490 ข้อมูลนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นข้อ 1 เขาถามว่าถ้าต้องการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่มโดยมี 7 อันตรภาคชั้นเนี่ยแต่ละชั้นจะกว้างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจากสูตรความกว้างเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นใช่ไหมครับ พิสัยของเราคือ 490 จำนวนชั้นคือ 7 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าความกว้างเนี่ยเท่ากับ 70 แต่เรายังไปใช้เลยไม่ได้ ข้อมูลของเรามีความละเอียดเป็นจำนวนเต็มจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องบวก1ไปในหลักที่ละเอียดที่สุดก็คือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นอันตรภาคชั้นที่ได้ใช้เนี่ยความกว้างเป็น 71คราวนี้มาข้อที่ 2 ข้อ 2 นะครับ ถ้าอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงสุดเป็น x มากกว่าเท่ากับ 1,100 น้อยกว่า 1,240 เมื่อ x แทนจำนวนประชากร จะสร้างตารางแจกแจงความถี่ได้กี่อันตรภาคชั้น ขั้นแรกเหมือนเดิมวิเคราะห์ว่าความกว้างที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดใช้ทริคคราวที่แล้วนะครับ จะได้ว่าเราจับ 1,240 ลบ 1,100 จะได้ความกว้างของอันตรภาคชั้นเป็น 140 แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ที่มาเรามาดูกัน x มากกว่าเท่ากับ 1,100 น้อยกว่า 1,240 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือเริ่มจาก 1,100 แต่มันไม่ถึง 1,240 มันหยุดที่ 1,239 เพราะฉะนั้นเราก็สร้างชั้นลอยทั้งข้างบนและข้างล่าง 1,100 ชั้นที่ต่ำกว่าเนี่ยมันเริ่มจากอะไรก็ไม่รู้ แต่ถึง 1,099 ใช่ไหมครับ ส่วนชั้นที่มีค่าสูงกว่าเนี่ยมันเริ่มที่ 1,240 ถึงอะไรก็ไม่รู้ ขอบล่างเราก็เลยจับ 1,099 บวก 1,100 หาร 2 กลายเป็น 1,099.5 ขอบบนนะครับ เราก็จับ 1,239 บวก 1,240 หาร 2 จะได้เป็น 1,239.5 ความกว้างของอันตรภาคชั้นจับขอบบนลบขอบล่าง เราเลยจับ 1,239.5 เนี่ยลบ 1,099.5 เลยกลายเป็น 140ต่อนะครับ จากความสัมพันธ์ที่ว่าความกว้างอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นเนี่ย เราก็เลยได้ว่าความกว้างคือ i พิสัยคือพิสัยนะครับ แล้วก็จำนวนชั้นคือ n ใช่ไหมครับ เราเลยได้ว่าถ้าเราปรับสูตรใหม่เนี่ย เราจะได้ว่าจำนวนชั้นหรือ n เนี่ยเท่ากับ 490 ส่วนด้วยความกว้าง และความกว้างของเราคำนวณมาแล้วมันคือ 140 ใช่ไหมครับ เราเลยได้ว่า n เนี่ยเป็น 3.5 เพราะฉะนั้นเราเลยบอกได้ว่าตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมีทั้งสิ้น 4 อันตรภาคชั้นจำนวนชั้นเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 3.5 เนี่ยเราต้องปัดขึ้นเป็น 4 โอเคนะครับตัวอย่างสุดท้าย จงเติมช่องว่างต่อไปนี้ โดยที่แต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากันยกเว้นอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงสุด ก็คือแต่ละชั้นเนี่ยเท่ากันหมดเลยยกเว้นชั้นสุดท้ายที่มันเป็น x มากกว่าเท่ากับ 1,300 แล้วเราจะหาได้ยังไงล่ะจากข้อสังเกตนะครับจำสูตรทริคโกงของครูได้ไหมเทคนิคโกงของครูก็คือบวกความกว้างไปเลยใช่ไหมครับ แล้วค่อยย้อนกลับไปสำหรับสมการใช้เหมือนกัน จาก 124 ไปตัวเริ่มต้นอันต่อไปเนี่ยก็คือบวกความกว้างของอันตรภาคชั้นนั้น บวกไปชั้นต่อไปก็บวกความกว้างอันตรภาคชั้นนั้นครูสมมุติแทนครูใช้ตัวแปรแทนด้วย i นะครับ ก็เป็น 124 บวก i ได้ชั้น 2 บวก i ได้ตัวเริ่มชั้น 3 บวก i ได้ตัวเริ่มชั้นที่ 4 บวก i ได้ตัวเริ่มชั้นที่ 5 บวก i ด้วยตัวเริ่มชั้นที่ 6 แล้วก็บวกอีก i ได้ 1,300 เพราะฉะนั้น 124 เนี่ยก็คือบวกอีก 6i เนี่ยเท่ากับ 1,300 จริงไหมครับ เราก็เลยได้สมการว่า 1,300 เท่ากับ 124 บวก 6i เราทำการแก้สมการด้วยการบวกด้วยลบ124ทั้งสองข้างของสมการ เราจะได้ว่า 6i เท่ากับ 1176 แล้วเราก็คูณตลอดด้วยส่วนกลับของ 6 ก็คือ1ส่วน6นะครับ ไปตลอดทั้งสองข้างของสมการ เราเลยได้ว่า i เนี่ยเท่ากับ 196 เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ i เท่ากับ 196 เนี่ย เรามาใช้ต่อกันเลย 124 บวก 196 เป็นเท่าไหร่ เป็น 320 ใช่ไหมครับ 320 บวก 196 ก็เลยกลายเป็น 516 516 บวก 196 ก็เลยกลายเป็น 712 712 บวก 196 ก็เลยกลายเป็น 908 908 บวก 196 ก็เลยกลายเป็น 1104 และ 1104 บวกอีก 196 ก็จะกลับเข้าสู่ 1,300 พอดี แล้วคราวนี้เราก็จับ 320 เนี่ยขึ้นไปเขียนในข้างบนของอสมการชั้นแรกเลย เพราะว่าชั้นแรกเนี่ย x มากกว่าเท่ากับ 124 แต่ว่าถ้าเกิดเราเขียนลบ1ไป 319 เนี่ยมันจะไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาจุดเริ่มของชั้น 2 เนี่ยไปใส่ในชั้น 1 ได้เลย ชั้นแรกก็เลยกลายเป็น x มากกว่าเท่ากับ 124 น้อยกว่า 320 ชั้น 2 ก็จับ 516 เนี่ยขึ้นไปเลยก็เลยกลายเป็น x มากกว่าเท่ากับ 320 น้อยกว่า 516 ชั้นที่ 3 x มากกว่าเท่ากับ 516 น้อยกว่า 712 ชั้นที่ 4 x มากกว่าเท่ากับ 712 น้อยกว่า 908 ชั้นที่ 5 x มากกว่าเท่ากับ 908 น้อยกว่า 1104 ชั้นที่ 6 x มากกว่าเท่ากับ 1104 น้อยกว่า 1300 เพราะฉะนั้นเราเจอโจทย์ที่มีความหลากหลายไปแล้ว ในครั้งหน้าเราจะมาต่อเติมตารางกันอีกเล็กน้อย กับเรื่องความถี่สะสม ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ มันคืออะไร เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับ เราจะมาพูดถึงกัน เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปในครั้งนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน